นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่เอพ่อเอทุกคนค่ะ
พี่หน่อยขออนุญาต
ก็ขอให้พี่เอนะคะ มีแต่ความสุข เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ รวยแล้วรวยอีกค่ะ ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานตลอดไปค่ะ
ครับเชิญแม่ยิ้มสมฤดีครับเชิญเลยนะครับเชิญแม่ยิ้มเลยนะครับผู้ที่อยู่ค้ำบอร์ดและอยู่เคียงข้างกับระเบียบวาทะศิลป์อยู่กับพ่อมายาวนานนะครับประมาณสามสิบกว่าปีนะครับที่รับใช้พี่น้องแฟนๆแล้วก็เล่นเป็นทั้งแม่เล่นเป็นทั้งเอื้อยเล่นเป็นทั้งอายในเรื่องในการแสดงที่ผ่านมาเชิญแม่ยิ้มเป็นตัวแทนลูกๆนะครับศิลปินกล่าวอวยพรนะครับเชิญเลยครับ
แม่ยิ้มก็บ่มีหยังก็มีแต่หัวใจ <laughs> ให้ ก็ขอให้พรให้พ่อเอจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกเต้าหลายๆคน พาลูกเต้าไป ให้ถึงเส้นชัยขอให้ประสบความสำเร็จ ตลอดไปจ้า
ครับขอเสียงปรบมือให้แม่ยิ้มครับเชิญพี่หนึ่งดินครับเชิญเลยครับพี่หนึ่งดินต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียงตามนะครับวัยวุฒิของพี่ๆศิลปินเรา <laughs> ที่อยู่มานานที่อยู่มานานครับที่อยู่มานานอ่า
ขอขอให้ขอให้หนึ่งดินอวยพรให้พ่อเป็นภาษาพื้นเมืองพื้นบ้านนะครับ
<laughs> เป็นภาษาบ้านพี่หนึ่งใช่ไหมครับ เออเชิญเลยครับ
อันนี้นะครับเป็นของของขวัญพิเศษนะครับสำหรับพ่อนะครับก็คือของชอบพ่อนะครับก็คือเค้กทุเรียนนะครับผม
ว้า
ตั้งใจมาให้พ่อนะครับ ในวันเกิดนะครับปีนี้นะครับครบจากปีแล้วพ่อ ยี่สิบห้า ครบรอบนะครับวันเกิดปีนี้นะครับก็ขอให้พ่อเอ๊ะนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกเต้าระเบียบวาทะศิลป์ทุกๆคนนะครับนำพาลูกเต้านะครับไปเหตุการณ์เหตุงานนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้พ่อโด่งดังปังๆนะครับได้ออกทีวีแล้วนะครับขอให้ดังไปเรื่อยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆครับพ่อครับ
พี่แพรวากาฬสินธุ์เชิญครับ อ่าเชิญเลยนะครับเดี๋ยวน้องลูกจะรับก่อนเนาะ นะเชิญพี่แพรวาเลยนะครับ มอบให้แบรนด์แทนใจ
ค่ะ ไอ ขอให้คุณพ่อ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ รวยรวยแล้วก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้คุณพ่อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆ ให้ระเบียบอยู่คู่กับระเบียบตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับเชิญต่อไปทีมตลกทุกท่านเลยเชิญเลยนะครับพี่น้ำนิ่งพี่ตุ้มตั๊บเชิญเลยนะครับเป็นตัวแทน <laughs> เชิญพี่น้ำพี่ตั๊บเลยนะครับ ขออนุญาตรับไมค์กับพี่แพรเลยนะครับไมค์อยู่ที่พี่แพรนะครับอ่าเชิญพี่น้ำนิ่งพี่ตุ๊กตาเป็นตัวแทนศิลปินตลกนะครับ
ลูกกับบ่มีหยังดอกพ่อรักโมกแค่นี่ล่ะ
แพ้จากเปอร์เซ็นต์
ฉี่ขาวอากลากเลยค่ะ มอบให้พ่อจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
เบิกง่อยๆเนี่ยเด้
เออ
อ พ่อถ้าได้สกัดเอาเว้าอย่างกับพ่อเนี่ย
เออ
ลูกว่าไม่หยังค่ะมิแต่เค้กใหม่นี่ละจ้า ตาโดนไหล
เออ
ไม่จ้อย
เออ
ขอให้พ่อมีความสุขหลายๆค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะปังปุริเยปังปุริเย
เอ อขอบคุณครับ ต่อไปเชิญ ใครบ้างครับศิลปินเราเชิญเลยนะครับเรียงมาเลยพี่นนท์พี่โบ นะครับพี่มาวินพี่ณเดียวเชิญเลยนะครับเรียงมาเลยครับเรียงคิวเข้ามาเลยครับ อ่ามอบกระเช้าก่อนนะครับอ่ามาเลยครับ
ศิลปินฝ่ายชายเชิญเลยค่ะ
เนาะ อ่าอ่าโอเคครับกระชับเวลาเนาะตรงนี้อ่ะเชิญเลยนะครับพี่โบครับอวยพรนะครับอ่า เชิญเลยนะครับจากบ้านศิลปินพระเอกโบวัชระครับบ้านน้องกุ้งธินกรครับ พระเอกดาวรุ่งกุ้งธินกรเจ้าพ่อทุเรียนพี่น้องครับ อ่าทุเรียนแสบทุเรียนนัว บ้านพระเอกหมอลำเสียงสะออนครับณเดียวพงศธร ซิงเกิลเพลงใหม่ครับบึงคงหลงอ้าว นะครับศิลปินใหม่ครับน้องโฟกัสกิตติคุณ นะครับ ฝากไว้และศิลปินใหม่ครับน้องฟิล์มณัฐภูมิครับ แล้วก็มาจากน้องปอนประภากรครับ ต่อไปศิลปินหญิงของ